จากคลิปที่แล้วที่กล้วยได้ไปจ่ายตลาดกล้วยก็ได้ซื้อเชอร์รี่ลูกใหญ่ที่ตลาดมาด้วย เชอร์รี่ลูกใหญ่เนี่ยขายในราคา แปดสิบ ลีราหรือตีเป็นเงินไทยก็คือ แปดสิบแปด บาท ราคาเนี้ยก็ถือว่าเป็นราคาที่แพงมากที่สุดในตลาดสดแล้วนะ เพราะว่าลูกใหญ่แล้วก็มีคุณภาพมาก ซึ่งเชอร์รี่ราคาถูกที่สุดที่กล้วยเห็นในตลาดตอนนี้ก็คือกิโลละ สามสิบห้า ลีราหรือว่า สี่สิบ บาทไทยเองค่ะ แล้วกล้วยก็ได้ซื้อองุ่นมาด้วย ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงต้นฤดูกาลขององุ่นในตลาดก็เลยจะยังไม่ค่อยมีมาขายเยอะกล้วยเห็นองุ่นลูกใหญ่สดน่ากินมากกล้วยก็เลยหยิบขึ้นมาหนึ่งตะกร้าเอาไปให้พ่อค้าชั่งพ่อค้าชั่งแล้วปรากฏว่าในตะกร้าเนี้ยได้ตั้งสองกิโลนะคะกล้วยก็นึกว่าจะได้กิโลเดียว ราคาก็ตกกิโลละห้าสิบลีราหรือว่าห้าสิบห้าบาทไทย รวมสองกิโลก็จะเป็นหนึ่งร้อยสิบบาทไทยค่ะ พอถึงบ้านกล้วยก็รีบล้างแล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็นไว้สักพักเพื่อจะได้กินเย็นๆชื่นใจชื่นใจกับอาริฟค่ะ
มาค่ะทุกคนมากินเชอร์รี่แล้วก็องุ่นกันค่ะ โอเคครับเฮ้ยดูค่ะทุกคน นี่ค่ะดูค่ะทุกคน องุ่นลูกใหญ่มากมาอืม
Good.
หวานมาก
<coughs>
Çok sweet.
Çok tatlı. Çok sweet. Yarım İngilizce, yarım Türkçe.
Çok sweet. เนี่ยเชอรี่อืมเป็นไงครับ
Good.
อืม
Biraz good.
อืมครับไอพอชอบนี่องุ่นสีเขียวนี่มาก you like this
Hı hı.
แต่ว่า you don't like have inside นะแต่ว่าเขาชอบแบบองุ่นไร้เมล็ดมากกว่านะคะแต่ว่าเนี่ย
Bu var bu ama some nothing. Small.
อืมเขาจะชอบองุ่นไร้เมล็ดมากกว่า แต่ว่าอันเนี้ยมันยังมีเมล็ดอยู่องุ่นไร้เมล็ดยังไม่มานะคะ เดี๋ยวรอก่อนอืมอืมองุ่นหวานมาก วันนี้ร้อนมากเลยนะคะ เราก็ต้องหาอะไรผลไม้มากิน เนาะสุดเดย์ฮอตอืมเชอรี่อร่อยมาก
Hadi. Hadi.
What? What what?
You keep one.
อ่า
Cheers.
This. <laughs>
How can this?
Okay, okay. Can be how can? Ah, cheers. This. This. <laughs>
Hadi.
You want some this?
Hmm.
Ah, I don't know what before. Ah. Mm. I for good idea เลย Can some this.
Hı hı.
No, I have some wine.
Yes.
อืม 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 เชอร์รี่ลูกใหญ่มาก ดู ลูกใหญ่มาก หวาน <laughs> อร่อยมาก อืม อืม อ่ะ ช่วงนี้เชอร์รี่แบบว่า ใกล้แล้วนะทุกคนใกล้จะหมดแล้วนะคะ เริ่มมาถึงช่วงท้าย season ของเชอร์รี่แล้วนะคะ คาดว่าน่าจะหมดเร็วๆนี้ เพราะว่าเขามาแป๊บเดียว I say cherry ไว้เนี่ยฟิ
Yes.
But I like üzüm.
Hı hı.
องุ่นนะคะองุ่นภาษาตุรกีเรียกว่า üzüm นะคะ
Üzüm.
Üzüm
Hı.
เชอร์รี่ภาษาตุรกีเรียกว่า
Kiraz.
Kiraz kiraz นะคะ kiraz
Kiraz.
Üzüm and kiraz Üzüm and kiraz Üzüm mix it. เขาจุดพลุได้ยินเสียงพลุ
Hı hı.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้พวกเราก็ต้องขอตัวไปกิน üzüm กับ kiraz ต่อกันแล้วนะคะ
อย่าลืมกด like กด share comment น่ารักน่ารักครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> Üzüm ต่อไหม อืม